เพื่อนๆครับวันนี้พี่หมีจะมารีวิวแกะกล่องปั๊มหอยโข่งขนาด 2 นิ้ว 2 แรงม้า 1,500 วัตต์รุ่นที่อยู่ข้างหน้าพี่หมีนี้เลยนะครับจุดเด่นเลยครับทุกคนปั๊มรุ่นนี้ครับจะเป็นปั๊มหอยโข่ง2 นิ้วรุ่นที่ head ปั๊มสูงมากนะครับ head ปั๊ม 21 เมตรครับจึงเป็นปั๊มน้ำหอยโข่งรุ่นขวัญใจพี่น้องชาวสวนทุเรียนเหมาะกับการนำไปอัดสปริงเกอร์นี่คือจุดเด่นของเขาเลยใครอยากได้ปั๊มหอยโข่งไปอัดสปริงเกอร์เลือกรุ่นนี้เลยครับ2 นิ้ว 2 แรงนะครับอ่ะในกล่องมีอะไรบ้างครับทุกคนนี่ครับนี่ก็จะมีตัวปั๊มนะครับมาพร้อมหูจับแบบนี้เลยนะสะดวกครับพกพาสะดวกนะครับแล้วก็พี่หมีแกะลังให้ดูนะครับในลังก็จะมีนี่เลยครับตู้ control ปั๊มสำเร็จรูปเดี๋ยวนี้นะทุกคนชาวสวนเนี่ยเขาติดตั้งโซลาร์เซลล์ไม่ต้องจ้างใครแล้วนะเพราะว่าเป็นตู้ประกอบสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีของแถมนะครับเป็นเครื่องมือช่างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสเปค label ของปั๊มรุ่นนี้กันนะครับ label ของปั๊มรุ่นนี้นะครับสเปคก็คือเป็นปั๊มท่อออกท่อส่ง2นิ้วนะครับ head ปั๊มสูงมากครับ21 เมตรนะครับคิวน้ำ27 คิวหรือว่า 27,000 ลิตรต่อชั่วโมง head เยอะคิวน้ำเยอะจึงเหมาะกับการนำไปใช้อัดสปริงเกอร์ในสวนทุเรียนนะครับนี่คือนะครับสเปคของปั๊มข้างล่างก็จะเป็นตารางน้ำนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวต่อมาครับเรามาดูกันว่าคู่มือการติดตั้งนะครับพี่หมีขึ้นไว้ให้นะครับจะมีการติดตั้ง2แบบแบบแรกเลยคือแบบถูกสุดประหยัดสุดนะครับเป็นแพ็กเกจเบเกอร์พร้อมชุดสายไฟครบชุดเลยเห็นไหมครับปั๊มรุ่นนี้นะครับจะใช้แผงโซลาร์เซลล์580 วัตต์นะครับจำนวน 4 แผงต่ออนุกรมกันนะครับแล้วก็ต่อตรงแผงได้เลยยกเบเกอร์ปุ๊บปั๊มทำงานนะครับแพ็กเกจต่อมาครับเป็นแพ็กเกจตู้เหล็กสำเร็จรูปพร้อมใช้งานนะครับก็เอาแผงโซลาร์เซลล์ต่อผ่านตู้เหล็กนะครับสำเร็จรูปเลยสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้นะครับชุดแรกเลยคือชุดประหยัดก็บอกเลยกับทีมงานพี่ Mhee Solarcell นะครับว่าอยากได้แพ็กเกจประหยัดสุดถูกสุดก็เป็นแพ็กเกจนะครับเบเกอร์นะครับพร้อมชุดสายไฟครบชุดนะครับหรือใครอยากได้แบบครบชุดสำเร็จรูปพร้อมตู้เหล็กสำเร็จรูปเลยก็บอกกับทีมงานว่าอยากได้แพ็กเกจตู้เหล็กนะครับสามารถเลือกได้นะครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปั๊มรุ่นนี้นะครับ checklist เลยของปั๊มเนี่ยเหมาะกับพื้นที่การใช้งานแบบไหนนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับพี่หมีสรุปให้ฟังนะครับสเปคปั๊มนะครับ head ปั๊มอยู่ที่ 21 เมตรนะครับแล้วก็คิวน้ำ 27 คิวนะครับเหมาะกับการนำไปใช้ในพื้นที่ในสวนนะครับขนาด 10 ไร่ถึง 15 ไร่นะครับแล้วก็นะครับสามารถนะครับส่งไกลแนวราบนะครับได้ไกลมากนะครับ300 เมตรถึง 350 เมตรนะครับแล้วก็นะครับระยะท่อดูดนะครับอยู่ที่ 6-8 เมตรนะครับสามารถนำไปอัดหัวใจน้ำไม่ว่าจะเป็นสปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์หรือว่าผ้าเทปน้ำหยดได้นะครับนี่คือสเปคนะครับของปั๊มรุ่นนี้นะครับว่าสามารถใช้งานกับพื้นที่แบบไหนได้บ้างนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูรีวิวน้ำกันนะครับเป็นไงบ้างครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่หมีจะพามาดูรีวิวน้ำหลังจากที่ต่อตรงแผงโซลาร์เซลล์4แผงเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำออกมาพุ่งแรงเต็มท่อเลยเห็นไหมครับนี่คือสเปคน้ำเห็นไหมครับนี่คือน้ำ27 คิวหรือว่า 27,000 ลิตรต่อชั่วโมงน้ำพุ่งเบาๆปุ๊บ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 เลยเห็นไหมทุกคนนี่ครับน้ำพุ่งแรงแบบนี้นะครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนจึงนิยมครับนำไปอัดหัวใจน้ำแบบสปริงเกอร์กันนะครับแล้วก็สำหรับนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจอยากจะตัดสินใจซื้อปั๊มรุ่นนี้พี่หมีบอกเลยตัดสินใจซื้อได้เลยเพราะว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับตอนตัดสินใจนะครับเลือกเลยครับว่าจะเลือกแพ็กเกจเบเกอร์อันนี้คือถูกสุดนะครับหรือจะเลือกแพ็กเกจตู้เหล็กสำเร็จรูปก็คือครบชุดสุดเลยนะครับบอกกับทีมงานที่ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยครับทุกคนครับ หรือเพื่อนๆที่สะดวกโทรศัพท์นะครับอยากโทรปรึกษาฟรีกับพี่หมีนะพี่หมีอยู่ทุกวันแหละครับโทรมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0958519999 ครับ 0958519999 ใครสะดวกทักไลน์นะทักไลน์มาหาพี่หมีหน่อยนะครับที่ไลน์ ID ร้านนะครับ @AEC Brand นะครับพี่หมีย้ำอีกครั้งนะครับ @AEC Brand นะเพื่อนๆครับโชว์รูมพี่หมีนะครับอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทราบางเขนกรุงเทพเดินทางมาได้นะเดินทางมาเยี่ยมชมโชว์รูมได้นะครับเรามีบริการจัดส่งโซลาร์เซลล์ให้ฟรีถึงที่บ้านทั่วประเทศครับสำหรับในวันนี้พี่หมีลาไปก่อนนะครับติดต่อสั่งซื้อกับทีมงานพี่ Mhee Solarcell ได้เลยครับทุกคนครับ